นะครับ
Whether you have any more questions and if you
ก็เดี๋ยวจะพาล่องเรือ
House of Representatives, and then the
โอ้ไม่รู้
เป็นชื่อเล่นที่เหมาะสมมากค่ะ
โอ้ ก็ต้องขอบคุณนะ
Well, thank you so much for taking the time to see us today and for so many of your to hear how things are going in your province and I guess what your expectations are for the future.
ค่ะที่เราออกมาพูดคุยในครั้งนี้ก็เพราะว่าจริงๆแล้วทางสถานทูตอะค่ะจะมีภารกิจในการเยี่ยมชมท้องถิ่นเพื่อทำความรู้จักกับคนในท้องถิ่นอยู่ตลอดอยู่แล้วเพื่อความสัมพันธ์อันดีของประเทศเราแต่ทีนี้ช่วงโควิดที่ผ่านมาเราไม่มีโอกาสได้ออกมาจากสถานทูตมากนักพอสถานการณ์มันแบบว่าย่อมเยาลงอย่างเงี้ยเราก็ได้โอกาสในการออกมาแล้วก็ ถือโอกาสนี้มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของจังหวัดปทุมธานีค่ะแล้วก็อยากจะทราบว่าท่านมีความคิดเห็นหรือความคาดหวังยังไงเกี่ยวกับ การเมืองในอนาคตบ้างค่ะ
Yeah, Pathum Thani.
ปทุมธานี yes.
Forgot where I was.
หลายอย่างที่ เข้ามาในปทุม นะอย่างมหาวิทยาลัยเนี่ยก็เป็นจังหวัดที่มีมหาวิทยาลัยมากที่สุดนะฮะรองจากกรุงเทพถึง15แห่ง นะอันนี้มันจะกลายเป็นเมืองมหาวิทยาลัย นะฮะแล้วก็พอความเจริญเข้ามาปัญหาตามมานอกจากรถติดแล้วปัญหาฝุ่นละออง นะฮะ PM 2.5 ก็เยอะมากตอนนี้ นะปัญหาระบบน้ำซึ่งมัน ทำให้น้ำเสียเพิ่มขึ้น นะกำลังหาทางแก้ปัญหา นะ ทำให้ชีวิตคนปทุมมันเปลี่ยนไป นะ อย่างที่เจอแหละรถติดในคลองซึ่งไม่เคยติดแต่ปัจจุบันเนี่ยโอ้โหเยอะ
Pathum Thani is a small province just nearby Bangkok and poorer people. So there might be a chance that some party might want to buy the vote from those people, and we need to be caution for that.
This is the embassy wine.
โอ้โห
After you drink the wine, you can carry things in the bag and advertise us.
ว่าจะมีคณะมาต้อนรับเยอะมากก็เลยไม่ได้เตรียมอะไรต้องขอโทษด้วยนะคะ
สวรรค์ขนม สุก
It's a local dessert.
ขนมเขาเรียกขนมตาล
ขนมตาล
ทำจาก
ที่เลยนะ
ต้นตาล
ตาล
Terrific.
ทำจากลูกตาล
ลูกตาลมาทำเป็นขนมไทย
ทำจากลูกตาลต้นตาลรู้จักไหม
We're gonna need a truck to go home.
เขาบอกต้องเอารถบรรทุกมาขน